น่ากินมากทุกคน ซื้อหม้อปิ้งมา สวัสดีจ้า พบกับแอนสาวไทยใหญ่อีกแล้ว วันนี้แอนสาวไทยใหญ่จะมากินสะเหลานะคะ สะเหลานะคะทุกคน สะเหลาแบบไม่ต้มนะคะ ใครชอบขมๆ เหมือนน้องแอน มาทางนี้เลยจ้า แล้วก็มีปลาแดกบองนะคะ แล้วก็มีไส้ย่างนะคะทุกคน ไส้ไก่ แล้วก็มีกระดูกอ่อนของไก่ มีเนื้อไก่ แล้วก็มีมะเขือ มีผักนะคะทุกคน เอาปลาแดกก่อนเลยทุกคน แซ่บ ร้านเดิมใส่กระปุกแบบนี้นะคะ ไก่ค่ะ ตอนแรกว่าจะต้มนะคะ แต่น้องแอนอยากกินแบบขมๆ แบบนี้เลยนะคะ จิ้มปลาแดกบองนะคะ ขมจากใจจริงๆ ทุกคน มะเขือ อร่อยมากพี่น้อง น้องแอนเป็นคนชอบกินผักค่ะ เมื่อคืนไปตลาดมา มีใครกินเป็นไหม บางคนกินขมๆ ไม่เป็น ตอนน้องแอนอยู่บุรีรัมย์ น้องแอนกินทุกวัน เพราะมันไม่ได้ซื้อ ไปเก็บเอาตามต้นนะคะ แถวในเมืองอะไรก็ซื้อเนาะ จิ้งหรีด อันนี้กินได้สองมื้อทุกคน ไก่ก็เยอะ แต่ว่ามื้อเที่ยงเราจะไปกินข้างนอกนะคะ ส่วนมากเสาร์อาทิตย์อะ ขอกินข้าวนอกบ้านนะคะ ไปกินกับน้อง อาหารญี่ปุ่นมั่ง ไทยมั่งอะค่ะ แล้วแต่จะกินนะคะ ทุกคน อร่อยมาก จิ้มปลาแดกบอง อร่อยนะ กระปุกใหญ่ด้วย น่าจะ 30 บาทหรือ 35 บาทนี่แหละทุกคน จำไม่ได้ มีเนื้อปลาร้าด้วย อ่อนๆ อันอ่อนน่าจะคมกว่าอันแก่นะ เนี่ย มันมีเนื้อปลาร้าเป็นตอนๆ ทุกคน เนี่ย อร่อยมากเลย เนี่ย ทุกคน เป็นตอนๆ เลยอ่ะ เขาใส่เนื้อปลาร้ามาด้วย แสดงว่าปลาร้าตัวใหญ่เนาะ อร่อยกว่าพิซซ่าอีกนะคะ ไก่ย่างไม้ละ 10 บาท ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้ แล้วน้องแอนก็อุ่น น้องแอนมีหม้ออุ่น หม้อทอดไร้น้ำมัน สั่งในติ๊กต็อกมา 500 กว่าบาท ใช้ดีมากเลยทุกคน ซึ่งน้องแอนไม่มีเวลามาทอดอยู่แล้ว มีแต่ว่ากลิ่นมันจะเข้าบ้านเขาเนาะ น้องแอนเลยตัดสินใจซื้อ อุ้ย เขาใส่ตัวปลาร้าเยอะมากเลยทุกคน แบบว่าเนื้อมันแบบไม่มีก้างอะ ช่วงตรุษจีนของกินเยอะทุกคน อ้วนหน่อย ขนมเต็มตู้ หมู เห็ด เป็ด ไก่ เมื่อคืนไปเที่ยวมา เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ ไม่หมด ซื้อมาสองกำ ขอบคุณนะคะที่มาดูแล้วก็ติดตามนะคะ มื้อนี้อิ่มแล้วจ้า พบกันมื้อใหม่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ